คิดฮอดแห้งๆโทรหากะบ่รับสายคิดฮอดหลายๆโทรไปกะสายบ่ว่าง ว่างงานบ่ได้หรือเกรงใจคนอยู่ข้างๆบ่โทรหากะบ่เป็นหยังแต่รับสายน้องบางได้บ่ สวัสดีค่ะ วันนี้สายลมนะคะเจ้าเดิมนะคะจะมานำเสนอรถ HONDA CITY ZX นะคะ 1.5 ปี 2007 นะคะ HONDA CITY ZX 1.5 ปี 2007 นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ หลายคนถามมาว่ามีสีอื่นไหมที่สายลมรีวิวไปนะคะ สีอื่นขายไปหมดแล้ว สีนี้มาล่าสุดเลยนะคะท่านผู้ชม ปี 07 เกียร์ออโต้นะคะ ราคาสายลมจะบอกไว้ก่อนเลย เตรียมปากกาจดนะคะ บอกลูกบอกหลานให้จดจำไว้ค่ะ ราคา 149,000 บาทเท่านั้น 149,000 บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวสายลมจะพาดูรอบๆคันก่อนนะคะ ก่อนจะไปชมภายในนะคะท่านผู้ชม รถปี 07 ก็จริงนะคะ แต่ว่าสภาพเดิมๆนะคะ สีก็เดิมๆนะคะท่านผู้ชม ตาไฟนี้ก็ขัดให้แล้วนะคะชึ่งเงางามอย่างนี้นะคะ โอเค เกียร์ออโต้ด้วยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวพาชมด้านในด้วยค่ะ เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ เกียร์ออโต้ขับง่ายค่ะท่านผู้ชมค่ะ ราคา 149,000 บาทนะคะ ปี 07 เกียร์ออโต้นะคะ ภายในนี่ยังสดแล้วก็ใหม่อยู่เลยนะคะท่านผู้ชมไม่ช้ำเลยนะคะ ถ้ามีคราบสกปรกหรือลูกหลานนะคะทำขนมนมเนยหกใส่ก็เช็ดออกได้ง่ายค่ะท่านผู้ชม สีสะอาดสะอ้านแล้วก็สบายตาด้วย ผ่อนเดือนละ 3,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม นี่ภายในนะคะ โอเค ถ่ายยางให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะคะ อย่างที่สายลมเคยบอกแล้วนะคะ ว่าถ้าได้รีวิวมากับสายฝนเลย สายลมมากับสายฝนนะคะ ราคานี้ไม่แพงเกินไปเลยค่ะท่านผู้ชม ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ดีกว่าผ่อนมอเตอร์ไซค์แล้วก็ปลอดภัยนะคะ ถึงไหนถึงกันนะคะ แค่เติมน้ำมันไปเท่านั้นเองแล้วรอบคันด้วย ZX ด้วยนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดซื้อผ่อนได้นะคะ โทรมาสอบถามเบื้องต้นด้วยว่าใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ จัดไฟแนนซ์ง่ายไหม เพราะเรามีไฟแนนซ์รอรับนะคะ นั่งอยู่ที่บริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์เลยนะคะนี่ท่านผู้ชมขาดูเกียร์ออโต้เห็นไหมคะ พวงมาลัยก็ไม่ช้ำเลยเห็นไหมคะบ่งบอกว่าเจ้าของเก่ารักษาดีมากนะคะเดี๋ยวสายลมจะพาดูนะคะ ฝากระโปรงนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม นะคะ ให้ท่านผู้ชมดูฝากระโปรงก่อน ดูน็อตค่ะ ไม่ได้แตะไม่มีรอยเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ นะคะ ปี 07 นะคะ นี่ นะคะ นี่ค่ะ ดูตรงฝากระโปรงนี้ด้วยซูมตรงนี้ท่านผู้ชมดูด้วยจะได้เห็นชัดๆนะคะ โอเค เดี๋ยวท่านผู้ชมจะถามว่าราคาฟังไม่ผิดใช่ไหมนะคะ ไม่ผิดค่ะ ราคา 149,000 บาทเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมซื้อสดซื้อผ่อนได้มีเลี่ยมเลยนะคะ หากใครสนใจนะคะ โทรมาหาสายลมได้ที่เบอร์ 061-958-1819 นะคะ เป็นเบอร์เดิม 061-958-1819 นะคะ สายลมอยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยโทรตอนไหนก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ อย่าลืมนะคะ Honda City ZX 1.5 ปี 2007 ราคา 149,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ โทรหาเนเด้อจำเบอร์สายลมได้บอสวัสดีค่ะ